ครับบังวุดภูเก็ตครับผมท่านกำลังหาจอหาปลาจอหาหมึกจอหากุ้ง หรือจอหาที่อยู่ของปูนะครับสามารถเข้าไปติดตามนะครับทางช่องทาง YouTube หรืออื่นได้นะครับนี่คือเฟซหลักของผมนะครับชื่อบังวุดภูเก็ต GPS ตกปลา พิมพ์เป็นภาษาไทยนะครับตามนี้ได้เลยบังวุดภูเก็ต GPS ตกปลากับ Facebook เฟซเพื่อนเต็มกดติดตามแทนเนาะ เบอร์โทรติดต่อ 0844413506 เวลาทำงาน 8 โมงเช้าจนถึง 1 ทุ่ม เฉพาะจันทร์ถึงศุกร์เสาร์อาทิตย์ผมหยุดงานเนาะและอีกช่องทาง และนี่คือเพจของผมนะครับ Bw Phuket GPS ตกปลาก็จะมีน้องแอดมินคอยตอบข้อมูลให้ท่านนะครับ และอีกช่องทาง TikTok นะครับ Bw Phuket หรือท่านพิมพ์เพียงแค่บังวุดภูเก็ตก็โอเคแล้ว
บังวุดภูเก็ต ไฟฟ้าเข้าถึง
สวัสดีครับมานำเสนอในรุ่นของ SIMRAD ข้อดีของ SIMRAD ตัวเริ่มต้นที่มีผลต่อกลุ่มนักตกปลา การตกหมึกก็ตามหรือกลุ่มของการทำประมงพื้นบ้าน ไม่ว่าจะเป็นหากุ้งหาปลาหาหมึก ตัวนี้จะมีโหมดตัวช่วยนะครับ เดี๋ยวผมจะขอพูดในเรื่องของ GPS กันก่อนนะครับ ซึ่งตัวนี้มันออกแบบมาเพื่อนะครับ ให้สามารถนะครับใส่การ์ดแผนที่เพิ่มไปได้อยู่ด้านข้างนะครับ การใส่การ์ดก็คือหนึ่งเครื่องเหล่านี้จากโรงงานนะครับ จะไม่มีการ์ดใด ๆ มาให้นะครับ แต่ถ้าเกิดท่านต้องการเพิ่มก็สามารถซื้อเพิ่มเติมเข้าไปได้ หรือบางที่ก็จะมีการจัดรายการรวมราคาการ์ดเข้าไปเลย แต่ของผมจะเป็นการจำหน่ายในราคาเครื่องที่มีแผนที่อยู่แล้ว เพื่อจะให้ท่านได้ save มากที่สุดมาดูความสามารถนะครับ นี่คือลักษณะของแผนที่ครับที่ให้มาแล้วในตัวของ SIMRAD CRUISE นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดท่านเคยเห็นเทคโนโลยีตัวช่วยนะครับ มันสามารถเปิดตารางนะครับ ตารางเพิ่มมาทำให้เราวิ่งเรือง่ายขึ้น โดยวิธีการนะครับ กดเมนูใหญ่นะครับ กลับมาที่ฟันเฟืองเนาะกดเครื่องหมายถูกนะครับ แล้วเลือกหาแผนที่ขยับขวานะครับ เลื่อนมา เส้นต่อขยายวงระยะนะครับ ข้อมูลอื่นๆที่เราสามารถเปิดได้ แต่ผมต้องการคือเส้นรุ้งเส้นแวงกดเครื่องหมายถูกกดกากบาทกลับ กดกากบาทกลับ สังเกตไหมครับ ไม่ผมไม่แน่ใจว่าในกล้องจะเห็นไหมเนาะเดี๋ยวผมขอรีไฟให้นิดนึง นะครับ สังเกตมันจะเป็นตารางเขียวๆขึ้นมาซอยเป็นช่องเป็นช่อง เพื่อเราง่ายในการวิ่งเรือหรือการวนเข้าหมาย นี่คือข้อดีข้อแรกหาข้อต่อไปในเรื่องของซาวเดอร์ โต๊ะทำงานผมอาจจะรกนิดนึงเนาะแต่ก็ผมก็จะวุ่นวายกับอุปกรณ์เหล่านี้ในแต่ละวันเยอะมากนะครับทำให้ข้อมูล การให้ข้อมูลปรับเซตการลงหมายการเช็คเครื่องต่างๆ ครบจบในที่เดียวนะครับ โหมดซาวเดอร์ของ SIMRAD มันจะใช้ชื่อว่า Echo Sounder ซึ่งข้อดีของ SIMRAD ก็คือ1ค่อยประกันมา 2 ปี อันนี้ข้อดีสำหรับผู้ซื้อนะครับ โหมดซาวเดอร์สังเกตครับ มันจะมีพื้นแดงนะครับ เชื้อนะครับเชื้อก็คือหลายท่านสงสัยคำว่าเชื้อเชื้ออะไรเห็นเขาเพื่อนเรียก คนลำเมื่อเรียกเชื้อเชื้อคือ ไม่ว่าจะเป็นพวกลูกปลานะครับลูกกุ้งลูกหมึกที่ขึ้นบนจอ เราจะเรียกคำว่าสิ่งเหล่านั้นคือเชื้อคือสิ่งที่ปรากฏในจอซาวเดอร์ มันจะนำเสนอแยก ปลาเล็กแบบไหนนะครับปลาใหญ่แบบไหนลักษณะเชื้อปลาหมึกเดี๋ยวผมชอบติดคำนี้เนื่องจากเราเข้าใจเรื่องเชื้อแต่หลายๆท่านคือปลาหมึกขึ้นบนจอแบบไหนกุ้งขึ้นแบบไหนมันจะนำเสนอภาพที่แตกต่างกันทั้งหมดนะครับซึ่งมันสามารถแยกได้และมันก็มีตัวช่วยที่สามารถช่วยท่าน สำหรับท่านเพิ่งเล่นอุปกรณ์เหล่านี้อันนี้เป็นแค่คลิปนำเสนอข้อมูล บางส่วนหลังจากอุปกรณ์ผมก็จะมีเสริมอีกทีนึง มันก็จะมีโหมดตัวช่วยนะครับกดเมนูนะครับตัวเลือกเพิ่มเติมนะครับ ภาพปลานะครับสัญลักษณ์ปลาปุ๊บสังเกตไหมครับ เราก็จะเห็นเป็นรูปตัวปลาผมไม่แน่ใจว่ามันจะเห็นชัดไหมเนาะ ประมาณนี้ขึ้นมานะเป็นภาพรูปตัวปลาเป็นรูปตัวปลาขึ้นมาให้เรารู้ก็คือตัวช่วยสำหรับบางท่านที่เริ่มเล่นอุปกรณ์นะครับแต่เมื่อเราคล่อง เริ่มรู้ ผมก็จะไปเปลี่ยนให้เป็นโหมดเชื้อก็คือสิ่งที่เราเห็นมากกว่านะครับแล้วทีนี้เราก็สามารถนะครับ ใส่เพิ่มเข้าไปอีกยกตัวอย่างสังเกตพอเชื้อปลามา เราก็เห็นลักษณะของตัวเลขตัวเลขนี้คืออะไรนะครับตัวเลขนี้ ไม่ได้เป็นลักษณะของขนาดปลาเดี๋ยวผมขอกดกลับมานิดนึงนะ ตัวเลขเหล่านี้คือ ความลึกเห็นชัดไหมครับ ความลึกที่ปลาเหล่านั้นอยู่ณความลึกต่างๆก็มีตัวเลขกำกับ นะครับแต่พอท่านเริ่มคล่องโหมดเหล่านี้ผมก็จะปิดนะครับแต่ถ้าเกิดท่านชอบก็ไม่ต้องปิดตามคลิปนี้นะครับและอีกข้อดีจากซาวเดอร์ใบบางหลายๆท่านที่เห็นเราต้องการซูมนะครับเราต้องการซูมเราต้องเข้าไปกดเมนูกดเลือกโอ้โหเราขับเรือด้วยอยู่ในทะเลด้วยคิดถึงหน้างานมันไม่ใช่เรื่องง่ายแต่เมื่อเราก็บิดหมุน มันคือการซูมเลยนะครับการซูมเลยหรือท่านต้องการเปลี่ยนสีที่เป็นเอกลักษณ์ที่เราชอบดูง่ายสบายตาเพราะคนเราในการมองเห็นนั้นต่างกันเราก็เลือกให้ทั้งหมดสี หลักๆเลยนะครับอ๋อที่ดีนี้เป็นตัดโหมดโฆษณาต่อนะครับหมวดสีกดเมนูนะครับเราก็เลือกสีหลักๆเลยครับที่ท่านเห็นเลยหนึ่งสีที่ได้ผลที่สุดต้องใช้คำว่าได้ผลที่สุดคือพื้นตัวนี้นะครับพื้นน้ำตัวนี้ก็จะเป็นผีกลุ่มของพวกสีดำนะครับหรือสีน้ำเงิน ครับแต่ถ้าหากท่านชอบอื่นๆได้อยู่ที่ความชอบเนาะ แต่ผมบอกเลยผมชอบพื้นดำนะครับที่เหลือก็อยู่ที่ความชอบเนาะกดกาบาท แล้วก็มีตัวช่วยอีกสำหรับคนที่ชอบตกปลาเก๋าหรือชอบตกปลาหมึกหอมหรือทิปรันนั่นเอง พอเป็นเชื้อก็คือพวกลูกปลาลูกเล็กต่างๆมันดูกับพื้นแดงๆโอ้มันแยกยังไงยาก SIMRAD ก็มีตัวช่วยอีกนะครับเราเรียกโหมดนี้ว่าโหมดตัดสีพื้น อะไรก็ตามนะครับที่เป็นลักษณะของกุ้งลูกปลาลูกเล็กต่างๆเราก็จะเห็น ได้ง่ายตัดขาดไปเลยก็คือมันจะนำเสนอเป็นสีพื้นดินไปเลยนะครับนี่คือตัวช่วยที่ดีมากเพราะ SIMRAD ออกแบบมาเก่งเรื่องของ ซาวเดอร์นะครับไปซื้อแผนที่ก็เป็นแผนที่ประมาณการให้มาอยู่แล้วนะครับ และมีอีกนะครับมีอีกโอ้มันมีตัวช่วยหลายก๊อกมากการใช้เสียงใช้ชื่อภาษาอังกฤษว่า Fish ID หรือฝรั่งเรียกกัน Fish ID ส่วนตัวผมภาษาไม่คล่องแคล่วเนาะ ก็เข้ามาในหน้าของตัวสัญญาณนะครับแล้วมันก็จะมี การใส่ใช้ชื่อว่าเดี๋ยวสักครู่นะครับไม่ทราบว่ามอง นี่ครับ Fish ID เราก็เลือกกึ๊บ สักพักนะครับมันก็จะมีเสียงร้องเตือน ครับทุกเสียงให้มาเป็นลักษณะของการ3เสียงเสียงเล็กเสียงกลางเสียงใหญ่นั่นก็คือปลาเล็กปลากลางปลาใหญ่นั่นเอง มันมีตัวเยอะๆแต่ส่วนตัวผมชอบแบบปิดแต่หลายๆท่าน ชอบแบบเปิดอันนี้ท่านออกแบบเลือกได้เลยนะครับหลายๆท่านนะครับอาจจะมีเรือมาแล้วหลายลำอาจจะเข้าใจอุปกรณ์ไปแล้วหลายๆท่านเพิ่งจะเริ่มมาเหล่านี้เพียงแค่ท่านรักผมก็จะมีข้อมูลต่างๆแนบให้พร้อมเพียงแค่ท่านแจ้งผมว่า บางผมเพิ่งเริ่มนะบางผมเริ่มมาระยะหนึ่งแล้ว ผมก็จะมีข้อมูลในการแนะนำนำเสนอที่ต่างกันไปนะครับผมก็จะให้ หลายๆท่านก็เข้ามาทางสื่อออนไลน์การซื้อของออนไลน์ก็บอกเลยเสี่ยงนะครับ ขอแจ้งในคลิปนี้เลยนะครับ ท่านก็สามารถเช็คเครดิตจากหน้า Facebook ผมเลยนะครับ บังวุดภูเก็ตจีพีตกปลาตอนนี้เพื่อนเต็มเนาะขอเป็นการรบกวนนะครับขอเป็นการกดติดตามแทน นะท่านก็จะได้เข้ามาดูความน่าเชื่อถือ ผมทำตรงนี้อยู่นะครับปีนี้เป็นปีที่13ในการนำเสนอข้อมูล ของระบบ GPS Sounder Radar ตั้งแต่เรือไม้ถึงปัจจุบันผมก็จะมีเรือทดสอบเป็นของผมเองนะครับและอีกลำหนึ่งเป็นเรือของญาติที่ให้มาเพื่อทำข้อมูลเพื่อนำเสนอความสามารถในแต่ละยี่ห้อผมก็จะมีคลิปจากหน้างานเสริมให้ท่านทั้งหมดว่าท่านชอบตกปลาท่านชอบตกหมึกท่านออกเรือเพื่อเลี้ยงชีพโดยการทำประมงพื้นบ้านหาปลาหาหมึก หากุ้ง หาปูนิดนึง เรื่องของปู หลายๆท่านว่าเฮ้ยซาวเดอร์เห็นปูด้วยเหรอ ผมใช้คำว่านะครับหนึ่งปู มันจะไม่ขึ้นเหมือนกับปลาเหมือนกับกุ้งเหมือนกับหมึก ครับเพราะหมึกปลากุ้งมันก็มีการรวมตัวทำให้ซาวเดอร์แยกง่ายปูมันมักจะคานพื้น เมื่อคานพื้นแสดงว่า เราต้องดูต้องแยกลักษณะของที่อยู่อาศัย มีหลายท่านเข้ามาถามบางเป็นไปได้เหรอ จะจับปู ตรงนี้เป็นคำถามที่ดีไม่แปลกที่จะถามสมควรที่จะถามด้วยเพราะหลายๆท่านก็เห็นแล้วว่าเอ๊ะมันไม่ใช่นะครับจากธรรมชาติที่มันอยู่มันก็จะคานพื้นหรือบางทีที่เราออกไปตกปลา เปิดไฟสว่างหน่อยมันก็ขึ้นมาผิวน้ำให้เราเห็นแต่มันก็ไม่ได้ดูรวมฝูงใหญ่ๆเหมือนกับกุ้งกับเหมือนกับปลาที่ลอยที่แยกได้ซาวเดอร์จับได้ตัวอย่างแม้กระทั่งตะกอนน้ำแสดงว่าการหาปูเราต้องดูพื้นบางท้องถิ่นปูม้าก็จะอยู่พื้นทรายพื้นดินอ่อนเลน ลักษณะท้องถิ่นก็ต่างกันท่านก็ยังมีข้อมูลอยู่แล้วว่าอยู่ตรงไหนซาวเดอร์จะมีตัวช่วยว่าที่เราอยู่ไปวางอุปกรณ์นั้น มันเป็นพื้นแบบไหนซาวเดอร์แยกได้ นะครับ สอบถามเพิ่มเติมยังไงนะ ผมไม่สะดวกตอบทางข้อมูลทาง YouTube เนาะให้โทรมาตามเวลาที่ผมทำงานหรือช่องทางอื่นๆ หรือแม้กระทั่งใน TikTok ท่านก็สามารถพิมพ์เป็นภาษาไทยว่าบังวุดภูเก็ตท่านก็จะเจอข้อมูลที่ผมลงไว้หลากหลายนะครับ ต้องการแบบไหนงบประมาณเท่าไหร่ สามารถแจ้งผมได้เนาะเพราะผมให้ข้อมูลทุกอย่างเองหมด แต่ตอนนี้ก็จะมีกลุ่มแอดมินเข้ามาช่วยตอบข้อมูลนะครับ น้องเขาอาจจะ ตอบลึกเชิงลึกไม่ได้มากนัก แต่ในการให้ข้อมูลข้างต้น ทีมแอดมินสามารถตอบท่านได้ครบทุกรุ่นทุกยี่ห้อสวัสดีครับบังวุฒิครับผม